สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ
ถือว่านวนครอู้เขาอู้น้ำของสาวน้อยเพชร
ตอนนี้อีหลาหน่อยกำลังสิขึ้นโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ
หัวใจผู้บ่าวผู้สาวโรงงานนวนคร
มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะวันนี้ ไปกำลังใจอีหลาหน่อยส่งขึ้นลิฟต์ค่ะพี่น้องไฮโดรลิกเออไฮโดรลิก
ขอบคุณขอบคุณหัวใจทุกดวงเจ้าของสถานที่นั่งนะครับวันนี้ฝากชื่อ
วันนี้น้องอู้ใส่ชุดสีม่วง จ๊ะเอ๋
นะครับเป็นหนู
<laughs>
ขอบคุณนะครับพี่ชายครับในสถานที่มื่อนี้นะฮะเพื่อนเด็กเป็นยังไงแล้ว ขอบคุณนะครับ คืนนะครับเจอกันที่นะครับโอตา
อือหือ พี่มอนอิงเป็น safety อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
บุรีปราจีนบุรีสอดแจ้งของโดนทางบุรีบุรีปราจีนครับแล้ววันที่สองเจอกันที่หมอชิดสองนะครับสองรอบเจอกันที่หมอชิดสองวันที่สามเจอกันที่พัทยาเหนือสายสามนะครับที่มาก็ขึ้นจากไหนไปเลยขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับมือนี้ขอเสียง
โอ้
ไม่รักจะตีคงไม่มาเนาะ สุดยอดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วกันฝากไปแล้วกับสิ่งที่ไทยและสิ่งของโจครับ
สุดยอดพี่หมอนอิงนะคะ save น้องดีมาก
สาวเท่าโมหรือลูกฮักสาวเท่าเนาะฝากไปแล้วกันกับวันนี้นะครับพบกับกันในชุดต่อไปครับ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาว ชมอ้ายน้องว่านางไอ อ้าย
ผู้รุ่นอยู่พี่ค่ะพี่น้อง ผู้รุ่น
หลุดแทนลูกสาวข่อย
มีแมวมีแมว เดี๋ยวไปปิดเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้าหนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
อีพ่ออีแม่
แต่กี้
จอบทางไลฟ์สดนะคะหนูจอบทางหลังหานให้แล้วค่ะ
หล้าก็อยู่นำบ้านหาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตาม
มื้อวานเพิ่นใส่ชุดแมงกะเบี้ยมื้อนี้เพิ่นใส่ชุดสีม่วงค่ะพี่น้อง
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเฮ็ดอิหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำขนาดใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
ฮอดโชว์อีหลายามใดฟ้าเปิดโจ่งโปร่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ
หนูคนแรก เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที
เปิดโจ่งโปร่งเลย
จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
เห็นรูโจ่งโปร่งเลยตอนนี้
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
สุดยอดจริงๆ ฮอดโชว์เพิ่นยามใดฝนเซาพี่น้อง
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
มื้อวานนี้เอฟ
ขอบคุณหลายหลายจ้า
ซี ว่าอั่นใส่เกิบบูทมาเด้อมันจื้นพะนะบัดห่ามามื้อนี้มันเอ้าก็บ่ได้จื้นปานนั้นนะ
เมื่อวานนี่มันตก
วินาทีนี้เป็นต้นไป เชิญท่านพบกับ ศิลปินรากหญ้าสู่ทุ่งนาลำเพลินดาวรุ่ง กับสองรางวัล จากคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดลูกทุ่งหัวใจมหาชน ดาวรุ่ง ยอดเยี่ยม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เพิ่นให้มาส่งสัญญาณจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบท่อนแรกก่อน เอาขึ้นแล้วลูกระวังระวังไป ไปไปกันไปกันไปเอาขึ้นขึ้นซ่าเนี่ย บอกว่าแบตเบิร์ดเด้อ ได้ พี่หมอนอิงพี่หมอนอิงขึ้นไปข้างบนเลยลูก
พี่หมอนอิงไป save น้องนะคะ ค่อยๆสอดขึ้นค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่หมอนอิงขึ้นไป save น้องแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังที่เป็นทีมพี่ๆแดนนะคะ สีชมพู
ยี่สิบสามล้านวิวจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับซิงเกิลหอบฝันมาหลังฮ้าน
บรรยากาศด้านหลังค่ะพี่น้องค่ะป๋อมแป๋มซิมนไปไซดีเนาะค่ะ หามองมนกันค่ะพี่น้องค่ะ แม่บอยสู้ๆ โซ่น้องค่ะพี่น้อง ขึ้นไปบ่ทันใดค่ะพี่น้อง จอบหาหมองขึ้นบ่ได้ค่ะมันเละ วันนี้มาส่งขึ้นเวทีนะคะ เป็นยังยานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป๋อมแป๋มขอฝากไว้เพียงเท่านี้เท่านี้ ขอเพียงขอเพียง โอ้ยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะอีบอยแม่ลาพ่อพ่อทอง บ๊ายบายค่ะ พ่อโจกำลังขึ้นไปดูแลลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เคค่ะ ฮะ ขึ้นแล้วค่ะเหลือเพลงไอดอลโชว์ มาถึงนานแล้วใช่ไหมคะ
อายุไปนู่นพี่มานี่ แต่แอดเฟซไปเลยนะ
ฮะ
แอดเฟซไปแล้ว
ชื่อว่าหยังค่ะ
ชื่อว่าทีโฟ
ฮะ แป๊บนึงนะคะ